ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เรามา ทำการล้างตัว แอร์โฟร์ นี่นะครับ คันนี้เป็น ดี แม็ก ปี ศูนย์หก นะครับ ก็ใช้ ไขควงหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าน็อตที่ยึดเนี่ยมันเป็นน็อตแฉก ก็ทำการถอดออกมาเลย คลายน็อตสองตัวนะครับ อืม ก็ดำประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น Contact Cleaner นะครับ เป็นสเปรย์ที่เขาใช้เอาไว้ล้างแผงวงจรอะไรพวกเนี้ย คือมันจะแห้งเร็ว ก็อันนี้ผมซื้อที่ diy มาก็กระป๋องหนึ่งไม่ถึงร้อยนะ ก็ ทำการฉีดไปเลย ก็จะเห็นว่ามันแห้งเร็วนะครับ ปึ๊บเดียวแห้งเลย โอเค ก็อันนี้ก็ ขาวสะอาดแล้ว ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ประกอบกลับเข้าที่เดิม อันนี้ก็คือที่เขาล้างเนี่ย เพราะว่าเขาล้างเพื่อที่จะแบบให้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้สามารถวัดค่าได้เที่ยงตรงนะครับ บางทีฝุ่นมันเราใช้ไปนานๆอย่างเงี้ยมันมี เอ่อ เขม่าดำๆอย่างเงี้ยมาเกาะไอ้ตรงเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยนะ ทำให้มันอ่านค่าผิดเพี้ยน แล้วก็รถอาจจะอืดมีควันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ อันนี้ก็ ล้างเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป เพราะว่าแป๊บเดียวมันก็แห้งเลย อืม อันนี้ก็ สามารถ ซื้อไอ้ตัวน้ำยาตัวนี้นะครับ เป็นในตัว Contact Cleaner เนี่ยนะครับ มาล้างได้ เอาไว้ล้างพวกแผงวงจรอะไรพวกนี้ครับ แห้งไว บางทีจะไปใช้พวก Sonax ฉีดฉีดไม่ได้นะ อันนั้นมันเป็นน้ำมัน อืม โอเค เรียบร้อย ครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการล้างไอตัว แอร์โฟร์ นะครับ ก็ใช้ตัวน้ำยาไอตัว Contact Cleaner นะครับ ก็ กระป๋องไม่ถึงร้อยนะ ถึงมีก็ ราคาก็อย่างเก่งก็ไม่เกินร้อยกว่าบาท นะครับ อันนี้กระป๋องใหญ่นะ อืม ใช้ล้างได้หลายอย่าง ครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ